สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม guardian นะครับพร้อมกับ karl แล้วก็ลักกี้นะครับทางกลางเห่าแล้วก็ลินห้อยฮะตอนนี้เสียงท้องฟ้าดังกึกก้องไปด้วยเครื่องบินนะครับไปดูเลยว่า อ่า marie นะฮะแล้วก็วิกเตอร์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราเราเราต้องมาช่วยภรรยาและลูกของเรานะไปแล้วเข้า โหเชื่อไม่แต่เสียงระเบิดอะตอนเนี้ย <coughs> เฮ้ย นี่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโอ้ my god เชี่ย อะไรลักลักกี้ เห่าข้างบน มีอะไรเหรอ ตะกร้านี่นี่มันตะกร้านี้นะ ไหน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  เออ อ้าว <coughs> จะขึ้นใช่ไหมล่ะ เข้าไป <laughs> น่ารักจุง อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเค นี่อะไรเอ่ย ทำไมเหรอ เสียงอะไรวะ ไหนลองไปดูดิ ฮัลโหล โอ้ what the heck นี่มันคืออะไร อ้าว ไหนมาจัดการ คืออะไร อะไรวะเอ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย ฮัลโหล อ้าวรถอะไรอ่ะ อ้าวเข็นได้ด้วย ไหนลองเข็นไปตรงนู้นสิ อ้าว อ๋อ มารับลักกี้นะครับไปด้วย <coughs> ลักกี้มานั่งมึงสบายจังเลยนะครับผม หาที่ปิดปากมันจริงๆอ่าลักกี้จัดการบันไดมาให้เราแล้วนะ โอเคมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะ เฮ้ยนั่นมันกระป๋องนี่นะเอามาทำอย่างนะ ไม่รู้ว่ามันต้อง something โอเค ขอบใจมากลักกี้ น่ารักจุง ฮัลโหล ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นที่เราไอ้นั่นลงไป อ่า ควันออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เราออกไม่ได้อ่ะ น่าจะเป็นอย่างนี้ โอ้ ว้าว ซะอย่างนั้น ตรงนั้นมันมีนั่นนะครับ มันมีลูกลูกลูกระเบิดอยู่ พอเราไปแปะตรงนั้น มันก็เกิดระเบิดขึ้นนะฮะ โอเค ผ่านหนึ่งหลัง เฮ้ย marie marie โอ้โห ยัดเข้ อะไรอะเห่าตรงนู้น พยายามดูสัญญาณหมาไว้ โห ลักกี้มึงขึ้นเลย เข้าเลย อุ้มหมาได้ไหม อุ้มไม่ได้วะ อ้าว ไม่ได้ ไปไม่ได้ เอ๊ะ ขึ้นไปไง โอเค เดินกันนี้ก่อน <coughs> ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินสุดก่อน ว้าว ไม่นะ เชี่ยระเบิด เฮ้ย marie marie กับลูกชาย วิกเตอร์ marie วิกเตอร์ ทางนั้นเหรอ เชี่ยยังไงวะเนี่ย โอ้ my god ไม่ได้ละ เออ ระบายอากาศหน่อย วิกเตอร์ marie มาจริง เอ้ย เข้าใจละ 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 ท่านท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าผมเข้าใจอะไรนะ แต่ผมเห็นแล้วผมผมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ <coughs> คำวางนี้ มานี่ พอจะเข้าใจยังครับผม นะฮะ ก็มาวางตรงนี้นะฮะ ตรงที่มีตะขอนั่นเองนะฮะ นี่ไง นี่ไง ลักกี้ เข้าเลย หนูเข้าเลย หนูเข้าเลย หนูเข้าไปสิ โดดไปดิ เออ นั่นแหละครับผม ไอหาลาก ไม่ได้มึงลง ขึ้นมา หมอ อีหมาเว้ย เข้านี่เข้ามาเข้านี่มา อ่ะขึ้นมากูหมุนก่อนแล้วกัน อ้าวไปนู้นเหรอ สุดยังสุดแล้วนะครับ โอเคตรงนู้นมีอะไร ตรงนู้นมีอะไรเอ่ย เชี่ย แม่งระบายอากาศ ว้าว โอเค นี่ไง เยี่ยมเข้าไป เริ่มมีคำใบ้อ่า เรียบร้อยเยี่ยม จัดการ ดัน โอเคลัคกี้ thank you อะไรเนี่ย ลัคกี้เออเนี่ยเนี่ย จัดการก่อน เยี่ยมครับผม ดันอีกทีนึง เออนั่นแหละ แอนนาไม่ใช่แอนนา marie ฉันมาแล้ว วิกเตอร์ marie ลัคกี้เข้าไปก่อนนะ marie ใจเย็น marie ใจเย็นๆนะ โอ้ยเชี่ยบ้าน เต็มไปด้วยควันขโมงโฉงเฉง ไปยังไงวะเนี่ย ไปไม่ได้ ปีนกลับแล้วกันเอาเฮ้ย อ้าว เออเนาะ กูเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> มาทางนี้เร็วลัคกี้ โอเค ลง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  โอเค มาดิวิกเตอร์ ดึงก่อนโอ้ โว้ สุดแล้วนี่วะ มาดิ วิกเตอร์มาดิ ลักกี้ดูแลไว้ มาดิเอานี่ไป ชิบหายละเออ ไม่นะ
Marie.
มาดิ ลากลาก ลาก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  เขาอย่าเพิ่งเป็นไรเขา ควันเต็มบ้านเลยวะ เขาใจเย็นนะ เขา มาดิ เขา ปล่อย เออ หมดจังวะเออ มาดิ มาดิไปเร็ว เขาเดี๋ยวก่อนมืดแล้วชิบหายละ เขา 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 สิบหกเมษายนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
April sixteenth, nineteen seventeen, Emile was still sick.
อีมิล ยังคงป่วยหนักอยู่ แต่ทว่านายพลยัง
But the general needed every soldier who could stand
คงต้องการให้ทหารทุกคนที่ ยังสามารถยืนได้อยู่
to launch his big offensive.
ทำการ บุกโจมตีอีกครั้งหนึ่งเพื่อสนองความโกรธ เกรี้ยวของเขา
Once again, it was to be the
มันเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับการ ต่อสู้
that would bring an end to the war.
ที่มันจะนำพาไปถึงจุดสิ้นสุดของสงคราม อะไรวะ น้ำลายพุ่งเลยเนะี่ย ต้องการให้ไป อะไรนะให้ไปตามคนสามคนเหรอสิบหกเมษายนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเชอร์มินเดสเดม คนสามคนงั้นนะ นายไปนู่น โอเค นายไปนู่น โอ้นายนายคนนายคนนี้นะพกระเบิดเต็มเลยไปนู่น โอเคไป เราต้องไปไหนไปสู้รบเหรอ ไป go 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 มีแต่คนบาดเจ็บล้มตายตอนนี้สงครามมันเริ่มแบบหนักขึ้นทุกวันเฮ้ย ตายยังอ่ะ แขนห้อยงั้นตายแล้วแหละ ตรงเตงเลยวะ โหนี่มันหนักมากเลยเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นสงครามตอนนี้เริ่มแย่มาก ไปเร็วๆสิวะ จะให้ไปอีกเหรอ โอเค go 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 โอ้ข้างหลังโดนยิงตายหมดแล้วอ่ะ โอ้เชี่ย โกเอาเชี่ยเออ กามเวน ไปต่อไปต่อ ตอนนี้บรรยากาศดูแย่มากๆนะครับ โอ้เชี่ย ยืนนิ่งทำไมน่ะ ไปเร็วไปเร็วพวกเรา เอาช่วยดันช่วยดัน ดัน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  โอเค อ่าฮะ ขึ้น รีบไป โอเค นายมีหน้าที่ตัดใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยกลับมาก่อนไหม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  เฮ้ยนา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 ยนั่นไง โอ้เย็ดเป็ด ไปเอาตัวมันมาสิวะ เออ แหม มานี่มานี่มานี่โดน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  โอเครอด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  เอา อี officer มันห้ามเราหนีด้วยอ่ะ นี่ผมต้องมานั่งดูฉากเพื่อนถูกยิงอีกรอบเหรอเนี่ย โอ้ my god นั่นไง officer ไม่ให้หนีด้วย officer ฟันตายด้วย ที่ officer มึง ไอสัตว์ คนตีนแล้วเนี่ย โอเค โอ้ยยังไงวะเนี่ย ไป ไปก็ไปวะ go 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 โอ้โห แม่งเอ้ย นี่มันเชี่ยมากแล้วเนี่ย ไปไปต่อ มีแต่เพื่อนเราตายเต็มไปหมดเลยอะ แย่มาก เดี๋ยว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  โอ้โห ตายรัวๆพวกคุณ ไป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  ยังไงยังไงยังไงเดี๋ยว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  โอ้โห อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้เชี่ยยังความเยอรมันมันยิงแบบรัวๆเลยอ่ะดวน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  โอเค ไป Go โอ้โห ใจเย็นหน่อยไหมใจเย็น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 เย็น โอเคไป ไม่มีอะไรกั้นขวางกระสุนได้จริงๆ ตอนนี้สงครามผมรู้สึกว่าผม รู้สึกแย่มาก โอ้ my god แต่ต้องตากูอีกแล้ว รู้สึกแย่สงครามครั้งนี้มาก ไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเชี่ยระเบิดอีก โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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  มานี่มานี่มานี่ก่อน ขุดตรงนั้นแววแววตายสูง โอเค โอ้ยเชี่ยระเบิด โอเคโอเคนะ โนโอ้ กูว่าเร็ว โอเค ยาวโดนไหมไม่โดนโอเคเยี่ยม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  โอ้ โดนไหมไม่โดนไม่โดนโอเคเยี่ยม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  ไป <coughs> เฮ้ยนั่น เพื่อนเรานี่ ยังไม่ตายเหรอ แล้วไอ้กองซากศพนี่มันอะไรกันวะ ข้างหลัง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  โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้เริ่มระเบิดศพ ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นนายไอ้ officer เฮียนี่อีกแล้ว อะไรนักหนาวะ บุกเลย แล้วศพเพื่อนเราโอ เมื่อกี้ยังไม่มีกองนี้เลย ที่ยิงตายจนเป็นอย่างนี้เลยวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย โอ้โห เป็นสงครามที่แย่มาก แม่งคือแบบ โอ้เชี่ยอะไรวะ โอ้ my god my god โอเคไปต่อ มาแล้ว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  โอ้โหเพลงมันก็ให้บรรยากาศมากเลย คือแบบเกลียดเลยอะ โอเคไปก่อนถอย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 ใช่ไหม ถอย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 อยู่ใกล้ๆก็ตายเดี๋ยววะ ระเบิดเอ้าเดี๋ยวก่อน เอาเฮ้ยนาย นาย ชิบหาย ไปต่อดีวะ อยู่ทำไมล่ะ อ้าวเชี่ย บึ้มโอเค ไปก็ไปวะ แม่งเอ้ย มีแต่เรื่องปวดใจวะ นี่มันแย่กันไปแล้ว โอ้ยอะไรอีกเนี่ย เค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 โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ปะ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  โอ้ย อะไรวะ โอเค โอ้เชี่ย ว้าว โอ้โหระเบิดอีก อ๋อยังไงไง ไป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 โอ้ my god นี่มันเหี้ยเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห โอเคไปขุด โอ้ยเอ้ยเชี่ยระเบิด ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่โดนว่ะ โอ้โหเชี่ยเนี่ยรอดได้ไงวะ โอ้กูรอดกูรอดได้ไง ไม่น่าเชื่อ โอ้ยเชี่ย อ้า กูว่าแล้ว โดนเลยวะโดนเลยวะ โดนเลยก่อนที่มันจะมาแทรกหัวเรา ห้ามหยุดเลยห้ามหยุดเลยต้องไปรัวๆยาวๆพี่น้องครับ บังคับจอยให้มั่นนะครับ ภายในเดียวถึงตายนะครับผม โอ้แม่เช็ด มาหนักมาหนักมาหนัก โอเคพอแล้วไปเลยลุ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 ย ไล่ตูดมาแล้วจ้า โอเคไปเร็วไปเร็ว โอ้โห กองซากศพนั่นมันอะไรกันอะตรงไฟนั่นอะ ใช่ไหม มีแต่กองซากศพเต็มไปหมดเลย สงครามนี่มันอะไรกันนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เอายังไงช่วยเข็นให้ อ๋อเข็นเอาศพเพื่อนบังให้ เฮ้ยนาย นาย เฮ้ยไม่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  เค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  พี่แว่นเหลือตะนายนะทำไมมีคุยกับ ไอ้ที่เป่าตรงข้างหลังอะ โอเค อ๋อมีให้ด้วย ไอ้เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หลุดพ้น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  โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย รอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดได้ไงวะ โอเคไปแล้วคุณ go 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 โอ้ยศพ อะไรอะ ชิบหาย emile เป็นไรไหม emile ยังรอดอยู่นะ emile emile ลุกขึ้น emile โอเค ไอ้เชี่ยศพเพื่อนเต็มเลย ตอนนี้มัน อะไรกัน บุกเร็ว โอ้ พี่แว่น บุกเดี๋ยวนี้นะ อยู่ทำไมเรา เอ้ยเจ๊ เอื้อ
The blow was fatal.
ความโกรธเกรี้ยวของ emile นั้นรุนแรงมาก การรบที่นีเวลนั้นเจิ่งนองไปด้วยเลือด
The Nivelle offensive was a bloodbath,
และซากศพ
butchery.
เร็วๆนี้เกิดการ
Soon mutiny spread throughout the French infantry divisions,
จลาจลขยาย กว้างขึ้นกว้างขึ้นทั้งทหารฝ่ายฝรั่งเศสเอง
and the offensive was abandoned.
และทหารที่ไม่พอใจที่ตัวเขาเองนั้นต่างถูกทอดทิ้ง emile นั้นถูก จองจำอยู่ในคุกเช่นเดียว
Emile was jailed with the other rebels,
กับคนอื่นๆที่ก่อการจลาจล
waiting
นั่งรอคอยที่ศาลจะตัดสินโทษของเขา
to be court-martialed.
สุนัขแห่งสงครามเพื่อนที่ดีที่สุด
The dogs of war, man's best
ซื่อสัตย์ที่สุดของมนุษย์
and most loyal friend,
เพื่อนที่ใช้เวลาร่วมกันวัน
shared the same day to day as the soldiers.
แล้ววันเล่าตั้งแต่วันที่เป็นทหารครั้งแรก ไม่ว่าจะส่งข้อความต่างๆ
Whether carrying messages, saving the wounded, or sweeping for mines,
ช่วยเหลือผู้ที่ได้ รับบาดเจ็บ หรือว่าจัดการกับกับดัก ระเบิด
they never failed to fulfill their duty.
มันไม่เคยล้ม เหลวเลย และยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เจ้าหมาน้อยแสนรู้ มันได้เดินทางไปหาแอนนาเพื่อส่งข่าวบอกว่า karl แย่แล้ว และตอนนี้แอนนาก็กำลังเดินทางอย่างเร่งรีบมาหา karl แล้ว ลักกี้ เก้า เมษายน หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เซนต์มิเอล emile ฟาร์ม โอเค นะครับ ตอนนี้เราต้องไปช่วย karl แหละนะครับ ตอนนี้ karl น่าจะหนักมากนะการหนักมากนะ และ emile จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีทั้งสองฝ่ายนะ แล้วเจอกันใหม่กับ part หน้านะครับ กับ Valiant Hearts The Great War กับผม guardian นะจ๊ะ โจโจบีอีบาย